ไม่ไหว
กลัวที่ไหนแล้วกำลังรออยู่พอดีเลย
Could take more than a breath from me.
นายอ่ะพวกนายอ่ะไม่กลัวม้า
Nothing's left for me.
ผมไม่กลัวม้า
โอ้หัว
มาจดหมายจดหมายมาแล้วจดหมายเด็กมาเด็กมา มาเรียบร้อย โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบโล่เนาะ ดาบฝรั่ง ดาบไม่ได้ดาบไอ้นี่ดาบเป็นดาบฝรั่งฮิวนะสายฮิวนะ <laughs> โอเค เป็นดาบโล่นะ อันนี้เนาะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นของ ชุดม่วงนะ มารีวิวชุดม่วงเป็นม่วงด้วยนะ ว่ามันหลักการทำงานยังไงมันดีไหม คุ้มค่าต่อการทำไหมอะไรเงี้ย เหมือน Spartan ก่อนคลิปหน้านั้นนะที่ผมทำไป นี่ก็คือมาดูดาบโล่นะ ดาบโล่นี่หลักๆก็คือเลือก E heal นะ heal สองอันนี้อาจจะเป็นเอามาลุก1อัน หรือไม่ก็เป็น damage ถีบเล็กน้อยคือมัน damage มันไม่เยอะหรอก เพราะเราเล่นสาย ไอ้นู่นน่ะ เลือดอะไรอย่างงี้ strength damage แรงๆไม่ค่อยได้เล่นกันสักเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็ผมก็เอา ulti ชนมานะ เล่นเน้น ulti ชนเนาะ ulti หนึ่งไม่ได้ใช้นะ นอกนั้นก็คือเพื่อนๆจะเลือกอะไรมาก็แล้วแต่เลยนะ มึนงงก็ได้อะไรเงี้ย พยายามหา skill ที่มันลุกอะเนี่ยชะงักอะไรหรือถอนอะเพิ่มมาสักอันหนึ่งเนาะ เวลาล้มเราได้ลุกขึ้นมา ได้ง่ายโอเค พูดถึงตัวละครนะฮะตัวละครนี่ stat ในการเล่นก็คือบางคนก็เล่น strength นะ ไอ้ อีกไม่มีเลย strength ส่วนมากเขามีอัพ strength บ้าง strength มันก็สนับสนุนสำหรับ skill ทุบ อะไรเงี้ย damage มันอาจจะเป็นทุบ เห็นได้อย่าง skill อันเนี้ยพุ่งชนก็คือเป็นทุบเหมือนกัน บางอันก็เป็นฟันอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเป็นทุบ มากกว่า ถ้าอัพ strength ก็ AGI ไม่ได้เล่นกันนะส่วนมากก็เล่นเกาะล้วน มันก็เลือดล้วนถ้าเลือดล้วนก็เหมือนกันนะบางไปหน่อย บางกว่า Spartan <laughs> มันบางไปผมก็เล่นเกาะ อัพ stat ที่อย่างละครึ่งนะ36 36เนาะโอเค36 36โอ เค ถ้าใครใช้อาวุธม่วงแปนม่วงมันจะมีค่า damage ที่แรงกว่านี้อันนี้ผม เอาดาบแปนฟ้ามาเล่นเนาะแล้วสุ่มหา orb ก็ได้ orb ประมาณนี้คือใครเล่นก็พยายามหา orb ดีๆนะ ฟันก็ได้หรือทุบก็ได้นะฮะแล้วแต่ ก็ชุดเกราะออฟพวกออฟชุดเกราะอันนี้ก็คือหาควบคุมก่อนเนาะแล้วค่อยล็อกเอาไว้แล้วก็หาพวกค่าเลือดเยอะๆหน่อย อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะ พยายามหาเลือดในออฟนี้มากกว่า เลือดบวกเยอะๆ อะไรอย่างงี้ก็มีเดี๋ยวผมวางลิงก์การทำชุดอะไรไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ใต้ลิงก์ ใต้คำอธิบายใต้คลิปเนาะ สำหรับชุดนี้คือมาใส่4ชิ้นนะ ถ้า2ชิ้นเนี่ยก็คือมาเติมเต็มความกล้าหาญบวก3คือหมายถึง3วิของ skill อันนี้นะ อันนี้เติมเต็มความกล้าหาญ บวกจาก9วิเป็น12วิ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเอง 20% นะต่อเนื่อง2วินะ <laughs> ที่แทนเลยเพิ่มเลือดนะมันอะไรแล้ว ถ้า3ชิ้นเนี่ยค่าป้องกันเพิ่มขึ้น42นะ42แต้มนะ ค่าป้องกันมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย ถ้าใส่4ชิ้นนั่นคือปัจจัยหลักในการครบใส่ครบ4ชิ้นนะ การควบคุมมีภูมิคุ้มกันนะคือตัวเหลืองนะไอ้ที่ว่าเอาไว้พุ่งชนน่ะแล้วก็พุ่งชนยาวขึ้น2วิคือมันมีพุ่งชนยาวกว่าปกติ เนี่ยถ้าเราใส่ชุดแปนม่วงเนี่ยคือ เวลาเราพุ่งชนอ่ะจะเป็นติดอิมมูนคือตัวทองนะแล้วก็พุ่งเข้าไปข้างหน้า มันจะนานกว่าปกติ ใช่แล้ว มันนานมากๆเลยไกลกว่า
ขอชนนะผมไปเก็บเลยหรอก
คือถ้าใครเล่นสาย
เหี้ยแม่งชนแบบแม่ง
โล่นะมันควรจะมีทำเป็นม่วงเอาไว้ก็คือผมว่าคุ้มนะ
ไม่เป็นไรเลย เออ
มันชนได้นานมากๆแล้วเป็นอิมมูนแต่ว่าควรระวังก็คือระวังมีด อาชีพมีดมีดโซ่ มีดคู่ขวานอย่างเงี้ยอะไรมันจะจับได้มันจับเราได้อยู่ดีถ้าเราตัวทอง คือการเข้าไปล้วงเขาก็ระวังด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยาวกว่าแน่นอนวิ่งโคตรยาวอ่ะ ประมาณนี้นะดาบโล่ ถ้าใครเล่นดาบม่วงก็บอกว่ามัน stack มันจะเยอะกว่านะอาจจะพุ่งชนแรงขึ้น อะไรอย่างงี้หาออฟไปดีคนที่เล่นสายดาบโล่อาจจะเป็นออฟที่ perfect มากเลย เหมือนที่ผมเล่นก็คือเล่นกว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมก็พยายามหาออฟแบบดีๆนะมันก็ยังไม่ได้ อะไรวันนี้พยายามหาออฟดีๆนะฮะอย่างเช่นเนี่ยหอกผมหอกอันเนี้ยมันก็มีนะ อีกบวก16อะไรเงี้ย เข้า อันนี้คือสกิลของหอกผมนะแต่มันดัน <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เล่นได้อันนี้ อะไรเงี้ย โอเคน่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับอันนี้ สำหรับชุดเกราะ ก็มาดูเรื่องของรูนนะ รูนอันนี้แล้วแต่ใครจะใช้นะ แต่ใครจะใช้เรื่องรูนของอาวุธอ่ะ ไอ้บางคนก็ใช้อันนี้นะ แล้วแต่คนชอบก็คือคำอธิษฐานเวลาฮิวอ่ะ เพื่อนที่อยู่พันธมิตรจะได้ ค่าป้องกัน ถ้าป้องกันเพิ่มขึ้น10แบบ10% 5 วิ เวลาเราฮิวนะ เวลาเราฮิวให้พวกทหารเพื่อนหรือทหารเรา มันจะขึ้นมา 10% 5 วิ เอาไว้ฮิวตอนบวกอะไรฮิวบ่อยๆตอนบวกอะไรเงี้ยหรือฮิวตอนไหนก็ได้แล้วแต่ 10% คือถ้า100ก็บวก10อะไรประมาณเนี้ยแต่ที่ผมใช้ก็คือผมชอบใช้อันนี้นะ เวลาทำกายกรรม <laughs> ใช้กายกรรม <laughs> กายกรรม <laughs> ก็คือมันอธิบายภาษาไทยมันอธิบาย งงๆนะอันนี้คือมันคือ skill ขนแกะทองคำคือหมายถึงว่าถ้าเราใช้ ulti นะ ulti พุ่งชนอ่ะ มันจะ heal 0.5% มาก 0.5% มากสุด ถ้าเราเลือดยิ่งเยอะของ 0.5 มันจะ heal เป็นเวลา 10 วิต่อเนื่อง สมมติว่าผมตอนนี้ติดอยู่ที่150ก็คือ10 วิต่อเนื่องก็คือ10 10 10ก็คือ 1,500 1,500เวลาเราใช้ ulti มันจะมี heal เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วแต่เลยอันนี้ถ้าใครจะเล่นนะ แล้วแต่เลือกเอาเลย2 skill นี้อันนี้ผมก็ใช้เนี่ยให้พีสูงกว่า 70% ค่า damage เพิ่มขึ้น100เนาะ อะไรเงี้ยเอาไว้พุ่งชนพวกธนูอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ rune ของอาวุธนะแล้วแต่คนใช้นะสอง skill นี้ แล้วแต่คนเลือกใช้เลยใครถนัดอะไรก็ rune อันนี้ก็คือแล้วแต่ตามอัธยาศัยนะ ใส่ rune อะไร ประมาณนี้ ของตัวละครอันนี้นะ ก็มาดู skill นะ skill ต่อ skill มันก็ไม่มีอะไรมาก เหมือนอธิบายตอนแรกไปครบแล้วก็มี เอา heal มาหลักๆ heal แล้วก็พุ่งสอง skill นี้เป็นปัจจัยหัวใจหลักเลยอีก skill หนึ่งก็อาจจะเป็น skill ลุกขึ้นมาลุกพังอาจขึ้นมาก็ได้ หรืออีก skill หนึ่งผมอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ stun ทำจังหวะ stun มันเลยก็ได้ ถ้าไม่เล่นถ้าเล่น skill ไอ้พวก ฟันแบบ นานๆมันจะยังไงอะ เนี่ย ทำ damage ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยช้าไอ้งัดก็งัดเลยหรือไม่ก็เอา skill ลุกมาสองอัน <laughs> แล้วแต่คนเล่นนะ แล้วแต่คนเล่นนะ ประมาณนี้ ชุดเกราะที่ใช้ก็คือเป็นประเภทชุดหนักนะหนักชุดหนัก คืออธิบายเรื่องชุดนะ ดาบโล่เขาแล้วเล่นชุดหนักนะ ชุดหนัก คืออาวุธแปนม่วง แปนม่วงชุดแปนม่วงเขาก็เป็น อาวุธหนักชุดหนักอยู่แล้วโอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูรูปแบบ trick เล็กๆในการเล่นของโล่นะมี trick เล็กๆแต่การรูปแบบการเล่นมันอาจจะไม่มีเยอะก็เพื่อคนไหนก็เข้าไปดู trick เล็กๆก็ได้เดี๋ยวผมจะ ไปทำต่อไปเลย รูปแบบการเล่นเนาะ trick ต่อไปเลย โอเค สวัสดีครับ สำหรับ step การเล่น step โล่นั้นคือมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเนาะนอกจากอยู่กับทหารตัวเองแล้วก็ heal เพิ่ม heal ให้ทหารตัวเองหรือว่าให้ทหารเพื่อน ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณตัวเรานะอะไรอย่างงี้หรือ heal ให้เพื่อน skill ของมันไม่มีอะไรมากครับแค่คุมโซนคุมโซนคุมธงอย่างเงี้ย หน้าที่หลักๆก็คือคุมโซนคุมธงให้ดีอยู่เมื่ออยู่กับเพื่อนนะครับก็มี trick เล็กๆของสำหรับเล่นนะ เล่นโล่นิดหนึ่งก็คือแบบว่าการชนโล่เนาะโอเคชนโล่ไปปึ้มเราจะสไลด์ ซ้ายขวาบิดไปเรื่อยๆชนไปเรื่อยอย่างงี้ ถ้าชนตรงๆมันอาจจะติดได้นะ หรือไม่ระวังมุมสามเหลี่ยมเงี้ยที่เราชนเข้าไปอะ มันจะติดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ระวังด้วยเนาะ skill สัก3ก็เตะได้หน่อยหนึ่งคือมันได้น้อยอะ เป็นอาชีพที่คุมโซน คุมธงกับเพื่อนอะ เวลา heal ให้เพื่อนทำสกอร์ heal <chuckles> ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเอง ที่ผมเลือกมาเป็นขนแกะทองคำใช่ไหมครับถ้าเราใช้ ulti แล้วมันจะ heal เนาะ มันจะ heal แล้วก็ถ้าเราเลือดเต็มของมันจะขึ้นแค่ตัว เขียวเนาะ ตัวเขียวๆนั่นไหน อันนี้ถ้าเลือดลดมันก็ heal แล้ว ประมาณ10วิ150ก็ประมาณ1,500เก็บตรงก็ดันเข้าไป คุมโซนไว้คุมธง นาน ม้ามาก็คือเรา จะ เวลาเราแบบว่า เก็บ ulti เพื่อใช้เวลาจำเป็นจริงๆนะอย่างเช่นในกรณีม้ามาเนาะ ม้ามาอย่างเงี้ยเราต้องอาจจะเก็บ skill ไว้ใช้ที่ตอนที่มันจำเป็นจริงอย่างเช่นกรณีม้าพุ่งมาแล้วก็ อาจจะใช้ ฟอร์มของ ulti วิ่งเข้าชน วิ่งเข้าชนเพื่อสกัดให้ม้ายกล้อนะ ให้ม้ายกล้อหน้า <chuckles> ยกขาหน้าขึ้นนะเพื่อลด damage จากม้าอะไรเงี้ย คือการใช้ ulti คือมัน ห้ามใช้พร่ำเพรื่อ ต้องดูอ่านรูปแบบเกมหรือสถานการณ์หรือว่ากด Tab ดูว่าฝั่งนู้นมีม้ากี่ตัว มีม้า มาตอนไหนอะไรเงี้ย phase A phase B phase C phase 1 2 3เงี้ยเขาเอาม้ามาไหมมีธนูไหมอะไรเงี้ยเราควรจะ คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยในการใช้ ulti เพราะว่ามัน cooldown นานอย่างเช่นนะ อ่านแล้วรูปแบบเกมมันม้าไม่น่ามามีธนูอยู่แล้วก็เข้าไป ต่อยได้ ในกรณีที่ว่าเป็นตัวทองอยู่นี้มันก็โดนจับได้นะ โดนขวาน อาชีพขวานอาชีพมีด แอสอย่างเงี้ยมันก็จับตัวเราได้ คือระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะเวลาจะเข้าไป ล้วงเขาอะเราต้องดูอาชีพด้วยว่ามันมีอาชีพอะไรบ้าง เล่นไปเรื่อยเราจำว่าเอ้ยมันเอา skill อะไรมาวะอะไรเงี้ย ระวังโดนจับเราอาจจะ fail ในการล้วงอะไรประมาณนี้ แต่ข้อพึงระวังก็คือเรื่องของการใช้ ulti นะ แบบที่ผมบอกไปอ่ะ ควรใช้ตอนไหนใช้แล้วคุ้มไม่คุ้มกด Tab ดูบ่อยๆโอเคน่าจะประมาณนี้นะในการเล่นโล่ ถ้าขาด เรื่องอะไรไปตกหล่นอะไรก็ บอกผมเพิ่มเติมว่าใต้คอมเมนต์ได้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนเอาทริคนี้ไปใช้ก็น่าจะโอเคนะ โอเคประมาณนี้อาชีพโล่ไม่มีอะไรเยอะ
Tastes different when you're dead. I need a shower, cold water on my head. I'm running out of friends inside my mind.
มันน่ะแถวหน้าบ้านผมอะมันเป็นรถ 3060น่ะ
I'm drinking out of
เคยรู้จักไหม
Coronas with a lime. My thoughts get louder,
อืมเดินไปก็ถึงนั่นแหละ
and I forgot the time.
ผมก็เลยเฉยๆกับมันน่ะ
I listen out of my headphones to survive.
ก็เมีย ผมก็เป็นทำไอ้ บาริสต้า
I'm running out of friends inside my mind. Don't know how I found them.
เอา
They help me kill the time.
ไม่ได้
A quarter pounder sounds pretty good tonight. Another hour, yeah, that just passes by. And I could stay awake for a century, a memory. I don't think that I could take more
กลัวที่ไหนแล้วกำลังรออยู่พอดีเลย
than a breath from me.
นายอ่ะพวกนายอ่ะแบ็คเบโก มา
Nothing's left for me.
ขอแบ็คเบโกมามาแบ็คเบโกมา มาจดหมายจดหมายจดหมายแล้วจดหมายเด็กนะเด็กนะ จดหมายเรียบร้อย
เหงาช่วงนี้ หมามาหมามาหมามา
โอ้ยเหี้ยเรียบ
I'm running out of
นี่เรียบร้อยนี่เรียบร้อย
friends inside my head.
เป็นร้อยเลย
Like losing power, the shadows start to spread. This food is sour, tastes different when you're dead. I need a shower, cold water on my head. R.I.P.
แม่งเหลือธนูอีก
Kurt.
ใครจะสู้กับมึงวะ พวกเด็กเป็ด นอนอาบแดดดีกว่าที่แกเร็ว
<laughs>
ๆนอนอาบแดด